ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะมาแล้วมาแล้วค่ะ สวัสดีวันเสาร์กับ topic ละมุนต่อใจนะคะ อากาศที่แสนร้อนก็ไม่ร้อนเท่าแบบว่านะ ใจของ FC ใช่ไหมคะ มีใครบางคนกำลังใจร้อนอยู่หรือเปล่าใจร่มๆนะคะ วันนี้นะคะนางฟ้ามี topic ดีๆนะคะ เกี่ยวกับพลังงานของผู้คนรอบข้างค่ะ ออร่าของคุณดึงดูดสิ่งไหนเข้ามา เรามาดูซิผู้คนรอบข้างเนี่ยมองว่าคุณมีออร่าด้านไหนนะคะ เรามาดูกันกับพลังงานไพ่นะคะ Eight of Wands หนึ่งไม้ใหญ่ ผู้คนรอบข้างเนี่ยแอบมองแอบซำเบิ่งคุณแบบว่า ไม่ว่าคุณจะทำอะไรเนี่ยคุณมีแผนอยู่ในหัวไม่ค่อยบอกใครหรอกไม่ค่อยแบบว่าเปิดโปงให้เขารู้หรอก แต่ว่าเปิดโปงทีเขาก็ผงะอึ้งทึ่งเสียวนะคะ ผู้คนรอบข้างมองว่าคุณเป็นตัวหนึ่งตัวเต็งขององค์กร แล้วก็เป็นคนที่มีแผนในหัวเสมอ และคุณเนี่ยมี passion ในการทำสิ่งนั้นสิ่งนี้เสมอและมันก็ดึงดูดให้เขาเหล่านั้นนะคะ อยากเข้ามาสืบสานความเป็นเพื่อน อยากรู้จักอยากแบบว่าสานสัมพันธ์กับคุณบางคนนะคะ หากแม้ว่าเป็นเพื่อนแล้วก็อยากจะเป็นแฟนเป็นกิ๊กเป็นกัลยาณมิตร ใครต่อใครไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายเมื่อหลวมตัวเข้ามารู้จักคุณเนี่ยโอ้ตกหลุมรักไม่ไหว ออร่าของคุณดึงดูดเรื่องใดล่ะคะ ดึงดูดพลังงานกัลยาณมิตรรอบตัวเลยค่ะ คุณอยู่ที่ไหนใครๆก็มองว่าคุณคือความสุข คุณอยู่ที่ไหนคุณก็เปรียบเสมือนเมล็ดพันธุ์พืชที่เขาอยากได้ไปหว่าน รอบๆตัวเขาให้เติบโตนะคะ คุณเหมือนไม้งาม คุณเปรียบเสมือนไม้งามพันไม้งามที่ใครต่อใครก็อยากจะแบบว่าได้เข้ามาครอบครองนะคะ หากแม้ว่าใครได้หลงเข้ามาในตกรุห่วง หลุมรักหลุมสวาทหลุมแบบว่าพิศวงของคุณเนี่ย เขาเหล่านั้นนะอยากจะบอกว่าอ๋อยอมหมดตัวหมดใจกับคุณเนี่ยให้เท่าไหร่ทุ่มเท่าไหร่ก็ได้นะคะ คุณจะสังเกตไหมไม่ว่าจะเป็นเพศเดียวกันหรือเพศตรงข้าม ใครที่ได้มารู้จักคุณเนี่ยอยากจะคุยกับคุณเรื่อยๆ นี่คือออร่ารังสีที่คุณดึงดูดเขาเหล่านั้นเข้ามานะคะ คุณเนี่ยมีอิทธิพลในการดึงดูดเรียกแสงจากผู้คนรอบข้างให้มาแบบว่าสยบกับแสงของคุณ รังสีออร่าบารมี ความน่ารักความนุ่มนวลแล้วก็ความแบบว่ายิ้มแย้มแจ่มใส อัธยาศัยของคนเนี่ยดึงดูดใครหลายคนเข้ามาตกหลุมรักคุณได้อย่างง่ายดายอย่างแยบยลเลยนะคะ ไปต่อนะคะดูซิ ผู้คนรอบข้างมองว่าคุณมีออร่าด้านไหนดึงดูดเรื่องใด Eight of Cups คุณเป็นคนที่พร้อมจะตัดพร้อมจะจบกับคนที่ทำให้คุณแบบว่าปวดหัวหัวจะปวดคุณนะคะมีเลข1เลข8คุณกับเขาอาจจะเกิดวันที่18ได้พลังงานราศีมังกรราศีสิงห์8ถ้วยกับ1ไม้ คุณเนี่ยเป็นคนที่ ชอบเคลียร์เคลียร์แล้วหมายความว่าชอบแบบเป็นคนที่วางตัวเหมือนแบบว่าเป็นศาลให้ใครต่อใครเหมือนแบบถ้าคุณจะตัดอะไรสักเรื่องหนึ่งเนี่ยคุณจะใช้เหตุผลพินิจพิเคราะห์หลายสิ่งอย่างนะคะที่คุณพยายามที่จะตัดแล้วก็เริ่มต้นใหม่มันมักจะงอกเงยงอกงามแล้วก็มีเรื่องดีๆมาทดแทนเสมอบางคนนะคะมองว่าคุณเนี่ยเป็นเหมือนแบบว่าเปาบุ้นจิ้นเลยถ้าปรึกษาคุณนะโอ้จะได้คำตอบที่ดีจะได้ความยุติธรรมนี่คือพลังงานของ8ถ้วยใครต่อใครนะคะเวลามีปัญหาทุกข์ใจกวนใจ พลังงานรังสีออร่าก็คือดึงดูดให้เขามาเป็นคนช่วยปลดปล่อยพันธนาการให้เขาเหล่านั้นได้อิ่มล้นได้ใจฟูแล้วก็หายเศร้าหายโศกไปโดยบัดดลเลยนะคะคุณเป็นคนที่แปลกลึกลับแล้วก็เป็นคนที่แบบไม่สามารถที่จะบอกได้เขาเหล่านั้นไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าคุณน่ะมีพลังงานบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เขาเหล่านั้นเกรงใจมากๆนะคะคุณอาจจะเกิดเดือนมกราเดือนสิงหาคมก็เป็นไปได้นะคะ ไปต่อค่ะพลังงานออร่าในตัวคุณตอนนี้กำลังดึงดูดเรื่องใดเข้ามานะคะพลังงานออร่าในตัวคุณนะคะ Seven of Wands 7ไม้ดึงดูดเรื่องไหนล่ะคะดึงดูดเรื่องที่หนักแน่นหนักหน่วงคุณอาจจะมี passion มีงานหรือว่าอยากจะเติบโตเกี่ยวกับด้านการทำธุรกิจใดๆก็แล้วแต่บางสิ่งบางอย่างนะคะคนรอบข้างอาจจะมองว่าอุ๊ยมันใหญ่เกินตัวหรือเปล่ามันดูแบบว่าลงทุนเยอะหรือเปล่าแต่คุณเนี่ย คิดวิเคราะห์แยกแยะไตร่ตรองตึกตรองมาแล้วว่าสิ่งนี้คุณอยากจะทำและแผนที่คุณจะทำเนี้ยมันก็เหมือนโดนปูทางด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลใช่คุณเหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลนำทางให้คุณแบบว่าไปพบไม้งามไปพบสิ่งดีๆที่ปลายทางเสมอๆนี่คือพลังงานออร่าที่ผู้คนรอบข้างเห็นว่าคุณฉลาดเก่งกำไรเก่งคุณอาจจะทำงานหลายด้านนะคะตัวตนที่เข้ามาฟังคุณอาจจะเกิดวันที่7อาจจะเกิดราศีกรกฎได้พลังงานความหนักแน่นดุดันลึกเงียบลึกลับแล้วก็เหมือนคลื่นสึนามิบางครั้งคุณก็ร้อนแต่ว่าภายใต้ความร้อนเนี่ยคุณจะมีเหตุผลเสมอมันเลยกลายเป็นพลังงานออร่ารังสีอำมหิตที่ใครต่อใครก็เกรงกลัวเกรงใจคุณมากๆเลยนะคะ ไปต่อนะคะพลังงานออร่าใดในตัวคุณนะคะที่ทำให้ผู้คนรอบข้างเนี่ยชื่นชมประทับใจแล้วก็หลงมากๆดูสิ The Empress จบที่ใบนี้ได้ไหมคุณอาจจะเกิดธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกคุณอาจจะเกิดราศีพิจิกเกิดวันจันทร์วันศุกร์วันอังคารวันเสาร์วันพุธได้ พลังงานความเป็น The Empress ของคุณนะใครอยู่ใกล้คุณนะเขาเหมือนโดนแบบว่าหว่านล้อมด้วยเสน่หามนตราพลังงานออร่าของคุณนะคะดึงดูดคนที่แบบว่าเหมือนแบบเหมือนขาดแคลนความรักขาดแคลนความแบบเขาเรียกว่าพิศวาสอะเมื่อมาเจอคุณอะสิ่งเหล่านั้นมันเกิดขึ้นโดยแบบ โดยบัดดลคุณอาจจะเป็นรักแรกพบของใครหลายคนอาจจะเป็นรัก Love at first sight ของใครหลายคน พลังงานดูสิ The Empress ใบนี้นะ จมูกดูสันเป็นคมส่วนทรงองค์เอวอก เอวสะโพกโอ้หลายสิ่งหลายอย่าง body ของคุณกายหยาบของคุณเนี่ยค่ะทำให้ใครหลายคนเนี่ยไม่สามารถที่จะตัดใจหักห้ามใจได้เลย ใครหลายคนนะแม้กระทั่งเพศเดียวกันกับคุณนะผู้หญิงนะ อยากจะกลายแปลงร่างเป็นสาวหล่อเป็นทอมเลยทีเดียวเชียว อยากเป็นองครักษ์พิทักษ์คุณ คุณอาจจะงงว่าอุ๊ยทำไมเพศเดียวกันก็ชอบเราเหรอนางฟ้าจริงหรือเปล่าที่ทำงานเราก็มีทอมหลายคนนะหล่อๆด้วยรวยด้วย มีคนเพศเดียวกับคุณเนี่ยสนใจคุณด้วยนะไม่ใช่แค่เพศตรงข้ามนะคะ และหากมันเป็นเพศตรงข้ามนะคะ คุณผู้ฟังก็จะเป็นคนที่มีบุญมีบารมี แล้วก็ศีลเสมอคุณหลายคนนะคะ พยายามที่จะเจ้าชู้ก็ล่อกระติด แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะดึงดูดพลังงานเหล่านั้นผลักออกไป ถ้าเกิดว่าไม่เหมาะสมหรือว่าศีลไม่เสมอคุณนะคะ เพื่อนๆร่วมงาน เพื่อนที่เรียนมาด้วยกัน เพื่อนสนิท เพื่อนบ้าน ใดๆก็แล้วแต่อาจจะเม้ามอยหอยสังว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์มาก เสน่หามนตราคุณเนี่ยเป็นคนที่แปลกไม่เบาเลย คุณอาจจะมีหน้าทองสาลิกาลิ้นทอง หรือเป็นคำพูดหลายสิ่งหลายอย่างเกี่ยวกับปิยวาจาวจนะภาษาที่คุณสบถถ้อยคำใส่บุคคลเหล่านั้นทำให้เขาเคลิบเคลิ้มคลั่งไคล้หลงไหล นี่คือพลังงานออร่าในตัวคุณที่ดึงดูดใครต่อใครเข้ามาหาแบบงงๆ หากแม้ว่าคุณทำงานเป็นนักธุรกิจเจ้าของธุรกิจหรือว่าค้าขายออนไลน์เป็นแม่ค้านู่นนี่นั่นนะคะ เป็นเซลล์นะ คุณจะได้รับคำชมจากใครหลายคนว่าคุณขายเก่งจัง คุณดีจัง คุณดูเป๊ะดูปัง แล้วคุณดูแบบว่ามีองค์ความรู้ที่แบบว่าเนียบเฉียบมากๆเลย คุณอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ ราศีพิจิก ราศีกรกฎ พลังงานของคุณเนี่ย ใครอยู่ใกล้ก็คือแบบว่าหัวปักหัวปำมาหลงไม่ไหว ตัดไม่ได้กลับไม่ได้ไปไม่ถึงเลยทีเดียวเชียวนะคะ ไปต่อนะคะ พลังงานออร่าของคุณรังสีออร่าในตัวคุณเนี่ยแผ่ซ่านเรื่องใดในสายตาผู้คนรอบข้าง Ten of Pentacles เรื่องไหนอะใครๆก็อยากให้คุณเป็นที่ปรึกษาด้านการเงิน ตังนะมีไหม เขาอยากบอกว่าหลายสิ่งหลายอย่างที่ได้พูดคุยกับคุณดูมันเหมือนจะมีแต่เรื่องงานเรื่องค้าขายเรื่องสิ่งนั้นสิ่งนี้ความเป็นไปได้ คุณเป็นคนที่มีบารมีมีออร่ามีรังสีในความเป็นไปได้ในการใช้ปฏิสัมพันธะใช้ทัศนวิสัยหรือว่าใช้ปฏิภาณไหวพริบในการที่จะดึงดูดเงินจากบุคคลเหล่านั้นและคู่ค้าของธุรกิจคุณทุกคน คุณอาจจะเป็นคนที่แบบว่า สุดรักสุดหวงของครูบาอาจารย์หรือว่าเป็นแบบว่าลูกน้องที่รักของบอสของเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการหรือองค์กรใหญ่ๆนะคะ ใครต่อใครมักจะพูดว่าถ้าหากจะพูดเรื่องเงินเนี่ยให้คุณคำนวณให้คุณอาจจะจบบัญชี จบการตลาดเกี่ยวกับการเงินมา เขาเหล่านั้นจะมองว่าคุณเนี่ยเป็นคนเป๊ะเลย สมมติว่าไปกินข้าวไปหารไปกินข้าวเที่ยงด้วยกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนใหญ่ๆ หากแม้ว่าเกี่ยวกับเรื่องเงินเนี่ยคุณจะเตรียมเครื่องคิดเลขกดคำนวณหารนู่นนี่นั่นคุณเป็นคนสปอร์ตทั้งใจและกาย แล้วคุณเป็นคนที่แบบเป๊ะมากๆเกี่ยวกับเรื่องการเงิน และบุคคลเหล่านั้นเนี่ยจะไม่กล้าหือกับคุณเลยนะคะ หารเท่าไหร่ก็ต้องหารจ่ายเท่าไหร่ก็ต้องจ่าย แต่ว่าบางคนนะคะ คุณอาจจะเป็นคนแบบสายเปย์ด้วย แล้วมันทำให้คนรอบข้างแบบหลงใหลแบบ ไปไหนกับคุณน่ะอิ่มจังตังอยู่ครบ หรือว่าคุณไปไหนกับเขาอะอิ่มจังตังอยู่ครบบุคคลเหล่านั้นน่ะจะไม่ค่อยอยากให้คุณออกอะไรเลย แค่ไปกับคุณเขาก็ชื่นใจสบายใจเหมือนเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาไปด้วยรู้สึกใจฟูปกป้องเขา นี่คือพลังงานรังสีออร่าของคุณที่สาดเข้าผู้คนรอบข้างทำให้เขาตกหลุมรักแล้วก็ปลื้มประทับใจหลงคุณไม่ไหวนะคะ ไปต่อนะคะ พลังงานออร่าของคุณดึงดูดสิ่งไหนเข้ามาอีก เรามาดูซิพลังงานออร่าคุณนอกจากดึงดูดกัลยาณมิตรสายเปย์แล้ว เดท พลังงานออร่าของคุณเดทใบนี้คุณอาจจะดีลความสัมพันธ์กับคนเกิดราศีพิจิก คนเกิดวันที่ 11 เขานะคะ หากแม้นว่าใครนะคะ เคยทำให้คุณเสียใจ เขาจะไปแบบว่าไปขอโทษคุณนะ กลับไปโกรธตัวเองแบบทำไมต้องทำให้คุณเสียใจ ทำไมต้องทำให้คุณร้องไห้เสียน้ำตา เขาจะไปปรับปรุงดูแล manifest ตัวเองให้กลับมาในชีวิตคุณอย่างสง่างาม นี่คือพลังงานออร่าในตัวคุณที่ทำให้ใครต่อใครที่จบความสัมพันธ์กับคุณนะหักห้ามใจ เออเอยหัวใจ ทำฉันไหนถึงจะลืมเขา เขาไม่สามารถที่จะลืมคุณได้เลย บุคคลเหล่านั้นไม่ว่าคุณจะทอดทิ้งปล่อยมือปล่อยวาง ทิ้งเขาไว้กลางทางใดๆก็แล้วแต่ เขาอยากจะกลับไปปรับปรุงแก้ไขเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วกลับมาในชีวิตคุณอย่างสง่างาม เพราะว่าความน่ารัก ความดึงดูด ความมีบารมี ความแบบว่าแยบยล ความลึกลับ แล้วก็ความมีเสน่ห์แบบ friendly ใจดี ยิ้มสวยของคุณเนี่ย มันดึงดูดให้เขาเหล่านั้นนะอยากกลับมาอยู่ในชีวิตคุณ คุณอาจจะเป็นคนที่แบบ คุณอาจจะเป็นคนที่อารมณ์ดี ใครอยู่ใกล้ก็มีความสุข แค่เห็นคุณพูดก็เหมือนว่า อุ๊ย เมื่อไหร่นะจะพูด อยากได้ยิน อยากฟัง อยากฟังซ้ำเรื่อยๆเรื่อยๆ เสียงของคุณอาจจะไม่ได้แบบว่าเพราะเหมือนระฆังกังวาน หรือว่าคำพูดของคุณอาจจะไม่ได้หวานปานน้ำผึ้งเดือนห้า แต่ทุกครั้งที่คุณพูดน่ะ เคลิ้มจังเลยอะ ฟินจังเลย คุณเปรียบเสมือนอะไรนะ คุณอาจจะมีสาลิกาลิ้นทองที่พูดอะไรก็ใครก็แบบรู้สึกเคลิบเคลิ้มไปหมดเลยนะคะ นี่คือพลังงานออร่ารังสีในตัวคุณที่ดึงดูดใครต่อใครให้มาแบบว่า ฮ่า ล่มสลาย อยากอยู่กับคุณไปจนแบบว่าชั่วฟ้าดินสลายเลยทีเดียวเชียวนะคะ คุณเป็นใครนะไหนบอกนางฟ้าสิ ทำไมคุณถึงได้มีพลังงานออร่าดึงดูดเรียกทรัพย์เรียกเงินเรียกกัลยาณมิตรได้งดงามขนาดนี้ และใครต่อใครนะคะที่เข้ามาในชีวิตคนในรูปแบบของความรักกิ๊กหรือว่าอยากจะได้คุณเป็นแฟนนะบอกเลยว่าเจ็บปวดดูสิ Seven of Swords คุณทำให้ใครหลายคนอกหักพลังงานรังสีออร่าความสวยน่ารักเซ็กซี่หล่อมีบารมีของคุณนะทำให้ใครต่อใครละอกหักแบบอ้อยทอดถอนใจแบบอยากจะถอนพิษรักที่คุณแบบว่าปักไว้อะเจ็ดดาบอะ Seven of Swords อะทำไมคุณถึงได้ดูแบบใจร้ายหลายคนนะคะที่คุณไม่เลือกเขาไม่รักเขาไม่คบเขาไม่ให้โอกาสเขาอะแบบโทษตัวเองใช่สิก็เรามันจนอะเรามันตัวเตี้ยเลี่ยดินเรามันตูดแป๊ดขาเบียดเรามันไม่สวยเรามันไม่หล่อเฮ้ยเรามันต่ำต้อยดูเขานะคะจะรู้สึกว่าตัวเล็กตัวน้อยถ้าเอาแบบว่าความพูดหรือว่าการที่คุณไม่เลือกเขาอะคุณทำให้ใครหลายคนห่อเหี่ยวเหี่ยวเป็นแบบมะเขือเผาเลย <laughs> พลังงานคือแบบว่าคุณทำให้ใครหลายคนหดหู่ตายซากเหมือนผีตายซากใช่พลังงานคือแบบว่า Death กับ Seven of Swords อะใครเหล่านั้นจะพยายามฟันฝ่าอุปสรรคแบบไม่กล้าเลยที่จะมีความลับไม่กล้าที่จะมีแบบเลสในมีอะไรกับคุณเลยเพราะว่าเขาอยากจะปลดเปลื้องเขาอยากจะบอกคุณทุกสิ่งอย่างแต่สุดท้ายยังไงแล้วคุณก็ไม่เลือกคุณก็ไปเลือกคนอื่นนี่คือพลังงานออร่าบารมีรังสีของคุณที่ดึงดูดใครต่อใครหลายคนแล้วทำให้เขาอ้ออกหักนะคะ ไปต่อนะคะไปต่อนะคะ ดูซิพลังงานออร่าในตัวคุณกำลังดึงดูดอะไรคนแบบไหนเข้ามาอีก King of Wands ราชาถือไม้คุณดึงดูดผู้ใหญ่จิตใจดีสายเปย์สายบุญบางคนนะคะธรรมะธรรมโมตื่นรู้พุทโธนโมสังโฆใดๆก็แล้วแต่แต่เมื่อมาเจอคุณศีลแตกตบะแตกหรือบางคนเป็นผู้ใหญ่ที่แบบว่า แบบมีบารมีรักครอบครัวแบบโอ้ซื่อสัตย์ต่อลูกเมียแต่มาเจอคุณแอบหวั่นไหวซะงั้นน่ะคุณเนี่ยเป็นคนที่แบบว่านะเรียกแขกได้เก่งมากทำให้ใครหลายคนต้องอกหักตกหลุมรักอกหักบอกเมียบ่ได้อะต้องหล่อยเมียไปเสียตัวเพราะคุณน่ะแต่คุณก็ไม่เอาเขาก็เฮิร์ตเขาก็เจ็บปวดหลายคนนะคะที่แบบว่าอกหักบอกเมียไม่ได้อยากหล่อยเมียมาเสียตัวเพราะคุณนะ <laughs> พลังงานคือแบบว่า <laughs> พลังงานคือแบบประมาณว่า คุณลุงคุณปู่คุณตาป่าป่าเหล่านั้นน่ะต้องเซ็งแบบเซ็งดอยต้องหันกลับไปอ้อซบอกเมียใดๆเหล่านั้นเลยนะคะนี่คือพลังงานคือรังสีออร่าความน่ารักบารมีความเย้ายวนแบบว่าความแบบว่า พุ่งของคุณน่ะมันทำให้ใครต่อใครนะอยากจะ อยากโสดอีกครั้งหนึ่งกลับมาทำให้อ้ายโสดอีกครั้งเถอะบางคนเขาก็จะคิดว่าเขาเนี่ยเจอไม้งามเมืองยามขวานบินนะโถพี่แก่แล้วพี่50-60แล้วมาเจอน้องนางน้องหนูตอนนี้แล้วพี่จะไปสู้กับหนุ่มๆได้ที่ไหนคุณผู้ฟังก็บอกยังไม่สำเนียกอีกกลับไปหาเมียไปป๋าคุณผู้ฟังก็เหมือนแบบว่า แค่เช็คเรตติ้งอะค่ะแต่ก็ไม่ได้อยากจะกินคนแก่นะคะสวสูงวัยหนูไม่เอาอะไรแบบนั้นนะคะ <laughs> พลังงานคือมีป๋าสปอร์ตใจดีไม่ว่าจะสายเปย์หรือว่าไม่เปย์หรือว่าเป็นแบบว่าคนที่มีครอบครัวแล้วเนี่ยอยากจะได้คุณเหลือเกินอะ มันน่าขย้ำน่าขยี้น่าฟัดเป็นที่สุดเลยก็คุณน่ารักมากๆในสายตาทั้งผู้คนรอบข้างแล้วก็คนที่เขาบอกว่าอยู่ข้างๆใครคนหนึ่งก็อยากจะได้คุณได้คุณนะคะ ไปต่อนะคะขออีกหนึ่งใบเดี๋ยวไปสำรับอื่นพลังงานออร่ารังสีออร่าของคุณเนี่ยดึงดูดกำลังดึงดูดสิ่งไหนเข้ามา Oh my god Six of Swords 6ดาบคุณเนี่ยดึงดูดคนทางไกลอาจจะมีชาวต่างไกลชาวต่างชาติหรือว่าคนเก่าที่หายไปจากชีวิตคุณนะว่ายน้ำข้ามฟ้าหนีไปจากชีวิตคุณเมื่อก่อนในอดีตตอนนั้นแต่พอเขามารู้ว่าอุ้ยตัวจริงตัวเป็นๆของคุณเนี่ยน่ารักใจดี มีเสน่ห์เนี่ย กลับไม่ได้ไปไม่ถึงค่ะตัดใจจากคุณไม่ได้อยากจะกลับมาอยากจะไป move on กับคนเก่าใหม่ๆที่เขาไปเจอมาหลายคนนะคะคนเก่าในอดีตของคุณอยากกลับมาหาคุณมากๆนะคะคุณอาจจะเกิดวันที่6อาจจะเกิดเดือน6ได้นะคะพลังงาน Six of Swords ไม่ว่าใครต่อใครที่หายไปจากชีวิตคุณทำไมทุกคนอยากจะหวนคืนมาอยากจะกลับมาก็เพราะว่ารังสีบารมีออร่าความน่ารักความฟุ้งของคุณเนี่ยมันไปยั่วยวนมันไปปั่นป่วนมันทำให้เขามวนท้องแล้วก็ไปไหนไม่ได้นะคะก็อย่างที่บอกอะค่ะเหมือนคุณมีพลังงานเสน่หามนตราสาลิกาลิ้นทองมีหน้าทองใดๆที่แบบว่าใครต่อใครเพียงแค่หลับตาก็คิดถึงหน้าคุณเพียงแค่หลับตาก็นึกถึงปิยวาจาสิ่งที่คุณพูดสิ่งที่คุณแบบว่าทำกับเขาเขารู้สึกว่าแบบโอ้ทำไงดีอะต้องไปแบบว่าทำกระบอกแล้วจะได้เลิกคิดถึงคุณได้นะคะ ไปต่อกับอีกสำรับหนึ่งนะคะดูซิ พลังงานออร่าของคุณดึงดูดเรื่องไหนคนแบบไหนเขามาทำให้คุณรู้สึกแบบว่าจวดจวดบ้างเรามาดูซิใบต่อไปสำหรับนี้นะคะ อัศวินถือเหรียญคุณเนี่ยดึงดูดคนมีตังต่อให้ไม่มีตังก็อยากจะเปย์คุณพลังงานออร่าของคุณคุณอาจจะดึงดูดชาวธาตุลมนะคะเมถุนตุลกุมนะคะเลข2เลข6เลข10เขาอยากบอกว่าเธอ มีน้อยมีมากไม่สำคัญเท่ามีเท่าไหร่ก็ให้เธอหมดใจให้เธอหมดตัว คุณเนี่ยออร่าของคุณเนี่ยมันสวยมันน่ารักใครก็อยากจะเปย์อยากจะให้อยากจะประเคนนู่นนี่นั่นนางฟ้าก็ไม่รู้นะว่าคุณสวยขนาดไหนระดับดาราระดับพริตตี้หรือดารา AV หรือว่าโอ้นางเอกช่องไหนแต่ว่าที่รู้ๆเนี่ยตัวคุณเองอาจจะมีแสงมีออร่าในโลกโซเชียลหรือหากแม้ว่าทำงานอยู่ด้วยกันกับเขาเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าคุณเนี่ยสวยทะลุกลุ่มมาเลยทีเดียวเชียวสวยทะลุกลุ่มนั่งอยู่คนละฟากของโรงอาหารก็อยากจะซื้อกะเพราไก่ไข่ดาวไปเสิร์ฟให้คุณถึงที่อยากจะเอาน้ำหวานน้ำแดงนมปั่นไปให้คุณฮ่าหลายสิ่งหลายอย่างนะคะออร่าความน่ารักความเซ็กซี่ความเย้ายวนของคุณเนี่ยดึงดูดเงินกับในกระเป๋าบุคคลเหล่านี้อยากจะเปย์อยากจะให้คุณจะรับหรือไม่ไม่สำคัญรู้ว่าฉันอยากให้เธอ ทำไมคุณผู้ฟังถึงได้ฮอตแซบฮอตประหลอดแต่ทะลุแบบองศาขนาดนี้นะ บอกวิธีนางฟ้าบ้างนะคะ ไปต่อนะคะ พลังงานออร่าในตัวคุณกำลังดึงดูดเรื่องไหนสิ่งไหนเข้ามา นอกจากดึงดูดบุคคลเหล่านั้นดูสิ เธอ High Priestess เธอเป็นคนที่ลึกลับเข้าถึงยากเงียบสงบ ความเงียบของเธอมันช่างเย้ายวน มันทั้งทำให้เขาอยากจะขุดปากถ้ำอยากจะระเบิดฝาถ้ำก็ไปหาเธอ <laughs> ระเบิดฝาถ้ำระเบิดปากถ้ำก็ไปหาเธอ เธอเนี่ยยิ่งเงียบเท่าไหร่นะก็ยิ่งน่าทนุถนอม คุณเป็นคนที่มีพลังงานออร่าที่น่ารัก น่าทนุถนอมนุ่มนวลแม่ เขาเรียกอะไรอ่ะ แม่สร้อยศรีสุดาของพี่นะคะ คุณเป็นคนที่น่ารัก น่าทนุถนอมใครต่อใครก็มองว่าคุณคือความอบอุ่น และใครต่อใครหลายคนก็อยากจะเปย์อยากจะมอบสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้คุณ ฮ่าทำไมนะ เมื่อไหร่นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลจะทำให้เขาโสดคุณโสด แล้วเขามีมากพอที่จะบอกว่าเปย์คุณได้ไปขอคุณได้ หลายคนนะคะที่ทำให้คุณแบบว่ารักไม่ได้เขาเจ็บปวดเขาเสียใจเขารู้สึกใจสลายรู้สึกหนหวยหัวร้อนฟุ้งซ่านทำไมอ่ะคุณถึงไม่รักเขาเขาก็หล่อนะส่องกระจกเขาก็ไม่เบานะเขาก็แบบว่าดาราเกาหลีก็น้องๆดาราเกาหลีเลยนะแต่ทำไมถึงไม่ใช่สเปคคุณล่ะเขาอยากรู้ว่าความน่ารักความมีออร่าแบบนี้ของคุณอะสเปคของคุณเป็นแบบไหนไหนบอกนางฟ้าสินางฟ้าจะได้บอกให้เขาไปปรับปรุงตัวไปเหลากลางไปทำดั้งไปทำนมไปแบบว่าโบท็อกฟิลเลอร์มาใหม่ไปทำหลายสิ่งหลายอย่างมาใหม่นะคะ <laughs> พลังงานคือความน่ารักของคุณน่ะ โถแม่คุณเอ๋ยแม่คุณเอ๋ยเธอคงไม่รู้เจ็บปวดแค่ไหนที่โดนล้อพลังงานของคุณมีความน่ารักความเหมือนมามีความใจเย็นความนุ่มนวลคุณเปรียบเสมือนน้ำดูสิก็คุณเป็น High Priestess คุณอาจจะเกิดธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกคุณเปรียบเสมือนสายน้ำเย็นๆคุณเปรียบเสมือนน้ำหอมที่กลิ่นของคุณเนี่ยมันฟุ้งกระจายใครต่อใครก็จดจำได้แล้วมันทำให้เขาว่าโอ๊ยหลงไม่ไหวลืมไม่ลงอะแค่ได้กลิ่นแก้มเธอได้กลิ่นผมเธอได้กลิ่นแบบว่า เสื้อที่เธอใส่ไปออฟฟิศมันโชยก็ปึ้งก็ให้เขาไม่ว่าจะเป็นกลิ่นเต่ากลิ่นอะไรเราก็ชอบหมดเลย หลงไม่ไหว นี่คือพลังงานออร่ารังสีในตัวคุณที่แบบปล่อย feminine ออกมา ปล่อยสาร feminine ออกมาฟีโรโมนออกมา ให้เขาเหล่านั้นเนี่ยหลงหัวปักหัวปั๊มจนแบบว่าถอนตัวไม่ขึ้นนะคะ ใครได้นั่งใกล้ๆคุณอยู่ออฟฟิศเนี่ยเขาจะถามแล้ว เธอได้ใช้แชมพูอะไรเธออาบน้ำด้วยอะไร เธอใช้โคโลนโรลออนน้ำหอมอะไร เดี๋ยวจะไปซื้อมาใช้บ้าง ทำไมใครต่อใครถึงบอกว่าเธอตัวหอมจังเลย นี่คือพลังงานออร่า ความหอมเย้ายวนในตัวคุณเนี่ย มันทำให้ใครต่อใครอิจฉาหมั่นไส้ริษยา แล้วก็อยากเป็นแบบคุณมากๆเลยนะคะ ไปต่อนะคะ พลังงานออร่าในตัวคุณรังสีในตัวคุณแผ่ซ่านให้ใครต่อใครมาตกหลุมรักเนี่ย แล้วดึงดูดเรื่องไหนอีกดูสิคุณผู้ฟัง Seven of Swords ซ้ำเดี๋ยวไพ่ออกมา สำหรับที่แล้วก็ Seven of Swords นี่ก็ Seven of Swords คุณอาจจะเกิดธาตุน้ำจริงๆด้วยล่ะ พลังงานคือใครต่อใคร move on จากคุณไม่ได้ใครต่อใครไม่กล้ามีความลับกับคุณ ใครต่อใครไม่กล้าทำร้ายหัวใจคุณ ใครต่อใครไปแล้วก็ไปไม่รับอยากจะกลับมาซบอกคุณทำไมนะ โดยเฉพาะพวกคนเก่าแฟนเก่าอยากจะกลับมาไฟมาไขว้อีกครั้ง เพื่อให้ได้คุณมาครอบครอง เสียตรงที่ว่ามันมาแล้วมันสายเกินไปแล้ว เพราะว่าอะไร เพราะว่าคุณน่ะบัตรคิวยาวค่ะ ชาตินี้ไม่ได้ก็ต้องรอชาติหน้านะคะ แบบ ถ้าจะไปก็เชิญ แต่ถ้าจะ return ก่อนแล้วนะรับบัตรคิว แต่คิวชาตินี้หมดแล้วชาติหน้าเขาเหล่านั้นเลยเสียใจเศร้าใจเฮ้ยฉันไปรวยมา ฉันไปมีทุกสิ่งอย่างเธอก็ไม่เอาฉันเพราะว่าเธอมี choice มีตัวเลือก นี่คือรังสีออร่าพลังงานลึกลับ พลังงานแบบว่า High Priestess ของคุณนะดึงดูดแม้กระทั่งยามหลับยามตื่นพี่ก็ฝันถึงน้อง คิดถึงเสมอเลยใจมันเร้า มันเร้าหรือมันร้อนรนมันเร้าวอน เสียงของคุณความน่ารักรอยยิ้มของคุณมันตราตรึงมันละมุนแล้วมันทำให้ใครต่อใคร อยากจะมาซบอกซิโรราบตายต่อหน้าคุณเลยทีเดียวเชียวนะคะ ขอสักครั้งหนึ่งได้เป็นแฟนคุณได้บอกรักคุณได้แบบว่าจวดจวด featuring อะไรไปกินทิมเบอร์ลิงอะไรกับคุณเนี่ยเขาคงมีความสุขน่าดูทิมเบอร์ลิงกำลังเป็นกระแสนะ มีใครหลายคนอยากจะบอกว่าชวนคุณไปกินเค้กไปคาเฟ่ไปดินเนอร์จิบกาแฟกินทิมเบอร์ลิงด้วยกันนะคะ ขออีกหนึ่งใบนะคะ ดูซิพลังงานออร่าของคุณเนี่ยเป็นเช่นไรทำไมถึงได้ดึงดูดอะไรแบบนี้เข้ามา Oh God Oh God ดูสิ The Sun The Lover The Sun จบเลยอะ ฮ่ามันฟูมัน มันสุข มันจุก มันอิ่มล้น มันแบบรักจนไม่รู้จะรักยังไง ใครต่อใครนะคะ ทุกคนนะ ต่อให้อกหักเพราะรักคุณเขาก็ดีใจที่ครั้งหนึ่งในชีวิตเขาได้รักคุณ คุณอาจจะเกิด The Sun วันอาทิตย์คุณอาจจะเกิดราศีธนูนะคะ ราศีธนู ราศีมังกรก็เป็นไปได้ พลังงานคือก็เธอคือที่สุดแล้วแสงอาทิตย์แสงสุริยะที่สาดส่งลงมา เราไม่สามารถที่จะอยู่ได้ อยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีแสงสว่างจากเธอ คุณเป็นเหมือนไอดอล เป็นเหมือนพลังบวกในชีวิตของใครหลายคนและผู้คนเหล่านั้นนะคะ ยอมซิโลล่าดูสองคนนี้สิมอง The Sun แล้วก็อิจฉาหมั่นไส้ริษยา จะมีใครกว้างใหญ่แล้วก็ร้อนแรงเท่าดวงอาทิตย์พระอาทิตย์ไม่มีแล้ว คุณเนี่ยคือพลังงานที่เด็ดเดี่ยวเด็ดขาด ลึกลับเซ็กซี่มีเสน่ห์แล้วก็เป็นอะไรที่ยั่วอารมณ์ยั่วโมโหเขาหลายคนที่แบบว่าคุณปฏิเสธนะคะ นี่คือพลังงานน่ารักของวันนี้นะคะว่าคุณเนี่ยออร่าของคุณเนี่ยรังสีของคุณแผ่ซ่านดึงดูดสิ่งไหนเข้ามาก็ดึงดูดใครหลายคนเข้ามารักคุณแบบหัวปักหัวปั๊มงูหัวไม่ขึ้นแล้วก็อยากมาเปย์มาทุ่มเทให้คุณหมดหน้าตักเพราะว่าทนไม่ได้ที่จะให้ใครมาแย่งคุณไปแต่ใครเหล่านั้นก็ต้องแบบว่าเสียใจเศร้าใจเพราะคุณไม่เลือกเขานะคะคุณเกิดมาเพื่อเป็นคนเลือกคุณสวยเลือกได้หล่อเลือกได้นี่คือพลังงานจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลอยากบอกว่าออร่าของคุณแผ่ซ่านไปทั่วทุกอนูของหัวใจใครหลายคนคุณอาจจะไม่รู้นะโอเค bye bye นะคะ happy ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ